格好悪いところは見せられないからね。手加減なしでいくよ。お疲れ様。 Stay cool でしょ？
ทุกคนค่ะที่ทุกคนเห็นด้านด้านซ้ายมือข้างบนไหมคะเราก็กลับอยู่นะคะ ก็สวัสดีค่ะโนเย่วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะ แล้วทุกคนที่วันนี้เราตั้งหน้า ยู จี โอ ไว้นะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ในที่สุดเขาก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอเขาตั้งแต่ The Other Side นะคะโหน่าจะเกือบปีได้แล้วทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ยู จี โอ เขาจะกลับมาในชุดของธีมฮาโลวีนเย่ก็จะเป็นเอ่อ Spooky Halloween Night Part สองนะคะอ่ะเอาจริงๆแล้วคือแบบตั้งตารอคนนี้กลับมานานมาก ตั้งแต่ The Other Side นะคะโหนานนานมากเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าเย่อย่างน้อย ยู จี โอ กลับมาแล้ว เย่เราอยากได้ ยู จี โอ มากเลยทุกคน คือก่อนที่จะไปพูดถึงเอ่อตัว detail นะคะ บอกเลยว่าตู้ของ saoars เนี่ยคือแบบเกลือมาหลายรอบแล้วอะทุกคนอ่ะคือเกลือมาหลายรอบแล้ว เราอยากได้ ยู จี โอ แล้วเมื่อคืนอะเราฝันถึง ยู จี โอ ด้วยอ่ะจะบอกลางหรือเปล่า เพราะว่าลางที่เราฝันตอนนั้นก็คือเราสุ่มได้ ยู จี โอ ด้วยอ่ามาดูกันสิว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะสุ่มได้หรือเปล่านะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดู detail กันก่อนเนาะมาค่ะ มาดู detail กันก่อนนะคะอุ้ยเป็นสายเบรกด้วย เราชอบเบรกมากเลยค่ะทุกคนเนาะค่ะ ก็ของ ยู จี โอ เนี่ยเขาจะเป็น Event Silence Moon Night Moonlight นะคะอ่าอุ้ยดีอ่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill detail ก่อนเนาะก็จะมีอ่าเบรกนะคะ ก็จะเป็นแบบโจมตีแบบ slash อะค่ะโจมตีแบบแข็งแรงปกติ เป็นโจมตีเดี่ยวนะคะ แล้วก็แบบโอ้ super strong ก็คือ อ๋อ continue damage สาม turn แล้วก็เบรกห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ super strong เลยเหรอสุดยอด อันที่สองนะคะ จะเป็น extra strong ค่ะ เป็นโจมตีเดี่ยวอ่าโจมตีเดี่ยวอ่าแล้วก็จะมี total continue continue damage นะคะ เป็น super strong อีกโอ้ทำไมทำไมช่วงที่เราไม่ได้สี่ดาวนี่ทำไมมันดูแต่แข็งแกร่งขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้เลยตั้งแต่นั้นมานะคะ แล้วก็ อ๋อสาม turn ถ้า enchant ก็คือจะเพิ่ม skill เอ้ยจะ อ๋อ your skill and อ๋อ มันจะเปลือง เอ็ม พี มากขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี Recollection Field ด้วย ธาตุลมนะคะหนึ่ง อ๋อ ส่วน Special Partner คือ ทีเซ่ค่ะ โอ้ อันนี้เขาก็จะ pick up พวกเอ่อธาตุลมนะคะ นี่มีฟิเลียด้วยนะคะ นี่ โห คืออยากได้น่ะ คือในฝันเราได้แล้ว ยังไงความเป็นจริงก็ต้องได้แล้ว แต่ก่อนที่จะสุ่มจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มนี้ก่อน นี่ค่ะ มาค่ะ ถือว่าจะได้เอาดวงออกไปนะคะ
おま、かしこまり。バーストエレメント。
โอ้แมน โอเค โอ้โห ธาตุลมด้วย มาค่ะทุกคน มาค่ะ ก่อนอื่นเราขอ เออ เอาตัวออกไปก่อน เอาสัก เอา เอา เอาตัวนี้ก่อนก็ได้อะ เกลือช่างมันตัวเนี้ย ตัวพวกเนี้ยเกลือช่างมัน
おま、かしこまり。バーストエレメント。
โอ้โห ลูกใหญ่เชียว โอเคมาค่ะ มา เรามาลุยกันเลยดีกว่ากับตู้ยูจิโอ ไม่มีเสียงแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ตู้ยูจิโอค่ะทุกคนเนาะ เออ เนี่ยเราเก็บ เดี๋ยวถ้าสมมติเราไม่ได้ตู้นี้เดี๋ยวเราพี pick up ค่ะ ดูซิว่าวันนี้เราจะสร้างสถิติการเกลือได้ติดกี่รอบนะคะ แต่ขอละ ขอยูจิโอมาก็ดีแล้วตอนนี้ มาค่ะ ไปเรื่อยๆ วันนี้จะเขย่าตู้นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อันจริงก็คือดูแววน่าจะเกลือ แต่ขอไม่เกลือบ้างก็ดี เหมือนอายาคาชิที่แบบออกมาบ่อยๆจนเราดีใจมาก ในนี้ขอออกสักบ้างรอบนึงก็ดีนะคะ ดีแบบหมั่นใจ <laughs> ดีแบบหมั่นใจ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょう。
น้ำตาลชัวร์ <laughs> น้ำตาลชัวร์ น้ำตาลจริงๆด้วย
かしこまりました。
น้ำตาลชัวร์
System call。
สักพักเกลือ
Generate Aerial Element。
สักพักเกลือ
バーストエレメント。
อืม ลูกเล็กมาแต่ไกลเลยลูก เอาอีกแล้ว จะเกลืออีกแล้วเหรอ เฮ้ย เอ่อ มันเชื่อได้ไหมเนี่ย มันจะเชื่อได้ไหมเนี่ย แต่บางทีมันก็เชื่อไม่ได้ทุกคนอะ ลองกดไปเรื่อย เชื่อได้ปะเนี่ย กด skip ได้เลยนะเนี่ยทุกคน ฮะ จะเกลืออีกแล้วเหรอ เพราะสีฟ้ามาหนึ่งแล้วอ่ะ แปดแล้วนะ โอ้โห ไม่น่ามาแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เจ็บแล้ว เกลืออีกแล้วเหรอนี่ เกลืออีกแล้วเหรอนี่ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเปิด ไอ ดี หลักที่เราเคยด้วยหมายถึงที่เราเคยเล่น แล้วก็หายไปช่วงหนึ่งได้ได้
使命達成だね。 Stay cool。
โอเคงั้นก็
え？使い方がち、贈り物が届いてるよ。ちゃんと早めに確認しなよ。
เดี๋ยว part สองนะคะ รอ pick up นะคะ เดี๋ยว part สองจริงๆเนี่ยเราจะเปิดอีก ไอ ดี หนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะได้ลงคลิปภายในวันพรุ่งนี้นะคะเนาะแต่สำหรับไอตู้นี้ของ ไอ ดี หลักจริงๆเนี่ยที่เราใช้เนี่ยก็คือเกลือไปนะทุกคน <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะทุกคน เอาอีกแล้ว เกลืออีกแล้ว ไปแล้วค่ะ
Tearing out, tearing out pieces.